สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้มาลาบนกนะครับ ลาบนกกินข้าวแลงครับมื้อนี้ ตอนนี้น้องม่อนกำลังฟักอยู่ครับ มือฟักได้ครับเนี่ย มื้อก่อนนี่ก็ ฟักผัด กะเพรานะครับ กะเพราพริกแกง บ่เอามือเด้อบ่เอามือเด้อ เบิ่งจากท่าแล้ว นกสามตัวนะครับ พี่น้องตัวนี้ เด้อมากินข้าวแลงนำกันนะครับ พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไผเข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆครับ ถ้าไผบ่กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามนำเด้อครับ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ สิว่าไม้พันเข้าเมืองก็แม่นครับกลับมาทำงานเนาะ แต่ก็ยังมีนกมากินเรื่อยๆอยู่ครับ อันนี้น้องเอามาส่งนะครับน้องเอามาฝากน้องมาแตะบ้าน ยังอีกสองตัวครับ นกที่น้องชายเอามาส่ง มื้อนี้ลาบไปสาม เหลือสองตัวผมแช่ตู้ฟรีซไว้อยู่ตอนพุ่นละมื้อใดคิดอยากอีกจั่งจะ เอามาเฮ็ดกินครับ เมนูอิหยังก็ถ้ารอเบิ่งต่อไปครับสองตัวนั้น
ผมเคยถือไม้จิ้มแข้วแทงตายบ่ แทงปุ๊บ แทงแล้วมันเป็นแบบเป็นแผลรักษาบ่เซา ติดเชื้อเป็นบาดทะยักพอเป็นบาดทะยักมันลาม ลามแล้วต้องตัดแขนทิ้งพอตัดแขนทิ้งเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดงานก็ บ่ได้ตัดแขนทิ้งคิดมากผมก็ตาย
ไร้สาระ มาเด้อครับพี่น้องมาฟังเรื่องไร้สาระ
อันสิตายย้อนหยังเด้อัน ถืกเขียวแมงกัดตายโอ้กินเขียวนะ
เริ่มขั้นตอนการ ลวนนกนะครับ หยอดน้ำปลาแดกน้ำครับ น้ำปลาแดกเดือดแล้วก็ใส่นกลงไปเลยครับพี่น้องเอ้ย หอมกลิ่นปลาแดกขึ้นมาครับ ผมเอาตะไคร้ใส่น้ำนะครับเพื่อ มัน มีกลิ่นหอมนะครับ มันจะบ่มีใบมะกรูดครับก็ใส่ตามมีนะครับนะ บ่มีก็บ่ใส่ครับ เอาตะไคร้ใส่แทน เดือดแล้วครับ เริ่มจะสุกแล้วเดี๋ยวผมเอาจักหน่อย น้องมันเผามาใหม่โพดครับว่ามันมีกลิ่นใหม่จักหน่อยครับมันจะกลิ่นแห้งนะครับ ถ้าผมเผาเองผมจะบ่เผาใหม่ปานนี้ครับ น้องชายผู้มาให้มันเผานกใหม่นะครับ มันได้กลิ่นแห้งๆจักหน่อยครับ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลง ลาบนกวังหันก็ กดบ่ถือครับ กดทายตอนคนลาบบ่ถือ
อ๋อคือหอมเนาะ
เซ็งเลย นะครับ ตรงนี้ตลาด10 บาทครับ ผักก็มีแตงนะครับ พริกอันนี้ผักกาดแก้วครับ มัน
กินเกี่ยวเอาไป
ไปไหมน้องไปกับพี่ไหมล่ะ ต้มลาบก็ใส่พริกข้าวคั่วธรรมดานี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าบาดที่ว่างจังเห็นว่าเจ้าของกดทายบ่ถือครับ เอาอีกคำหนึ่งแบบเผ็ดเลยป่ะ ใส่พริกนิดหน่อย
นี่คือไม่เจ็บ
เนื้อ กัดใจกันบ่เผ็ด
แต่เวลาเจ้าหน้าที่จะชั่วโมง มันจะได้
ฮอดเลยเก้า ฮอดเลยเก้า เข็มยาวด้วยบ่มันเข็มสั้น
ถือเป็น100ได้50 บาท
แรง ตัว
ก็ถือตัวนั้นเลย61อ่ะตึ้ง64
บ่มีแตหมากมะระครับ ถ้าตลาดหมากมะระเบิด บ่พริกกับเผ็ดครับ มันผักกาดหอมครับ เบิดทุ่งหนึ่งนะครับผม ทุกมื้อนี่10 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ <coughs> ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชมครับ สวัสดีครับ